สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ อยู่กับช่องรถไถโซนบ้านนอกเหมือนเดิมครับ อ่ะวันนี้พามาชม อี พี สองครับ กับการขุด ลอกงานโคกหนองนาโมเดลครับ กับสระลูกที่สองของทีมงานครับ นี่ครับ วันนี้มีรถมาร่วมอีกหนึ่งคันครับเดกาเสียกุ้งห้องเรารถหล่อครับ ตอนนี้รถมีห้าคันครับ อ่ะมาครับเที่ยวแรกครับเปิดที่เจ้า เดกาโอ้ไปแล้วครับ นี่ครับไปแบบเนิบเนิบครับ นี่ครับไปแบบนิ่มๆครับ ทีมงานเราก็มาจอดรอเอาดินครับ เนื่องจากใกล้ครับ ก็ต้องคิวนะครับ หนึ่งอาทิตย์พอดีครับ กับงาน โคกหนองนาโมเดลครับ ได้ประมาณแปดสิบ คันที่สองครับเปิดที่เจ้ากาของเราครับ เจ โอ เจ็ด อี แล้ว ต่อจากคลิปเมื่อวานครับ นี่ครับ นี่ครับที่ก็ใกล้ๆเลยครับ หน้างานครับอยู่ที่บ้านตลาดครับตำบลเพรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ อยู่ใกล้ๆกับชายหาดหนองตะเฮงครับที่ขุดครับ มาชมกันต่อครับ ส่วนคันแดงของเราครับเจ้าแดงของเรา อี พี ที่แล้วขึ้นบ่อไม่ไหวครับ อี พี นี้เปิดปั๊มมาครับโอ้จวดจ้าดเดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายคลิปให้ชมครับ นี่ครับ เต็มแล้วครับ ไปเลยลูกพี่ เอ้ยโหดจัดครับ ไปแบบนิ่มๆครับ นี่ครับขึ้นแบบเนิบๆครับ ทีมงานนี้มีแต่ทีมงานรถใหม่ครับ ครอบล้อนี่ทุกคันเลยครับทีมงานนี้ เปิดมาต่อที่เจ้าสมอของเราหรือ สมอแปลงหน้าของเรา แต่ก่อนเป็นสมอครับแล้วทีนี้ น่าจะแปลงหน้าเป็นของไฮเทคครับ นี่ครับ นี่แรงสุดในทีมงานแล้วครับคันนี้ ปืดปาดเลยครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาชมครับว่าขุดลึกขนาดไหนครับ น้ำออกเยอะจัด ครับขุดไปประมาณสี่เมตรได้ หรือเปล่า นี่ครับ ความยาวปากบ่อครับ ความยาวน่าจะประมาณ สามสิบเมตรได้ครับนี่ครับ กว้างของบ่อก็อยู่ที่เมตรครับ มารับชมกันต่อครับ อ่ะนี่ครับ มารับชมกันต่อครับกับ ส่วนเจ้ามาร์คทรีของเราครับไม่งอแงแล้วครับตั้งแต่มาครับก็มี สายแตกครับบ้างนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นหนักครับ ทำงานได้สบายครับทั้งวันครับ ทีมงานเจอสาวกับพากันเซลเต็มเลยครับ นี่ครับ มาแล้วครับเสียเลาะว่าไงโอ้ยควันจุกเลยครับ นี่ครับ ขึ้นแบบนิ่มๆเออมีเบิ้ลใสด้วยครับ นี่แบบนิ่มๆเลยครับพลังร้อยเก้าห้าของเรา มาเปิดเจ้า ส้มจี๊ดของเราเจ้า เจ็ด อี ชื่อนี้รู้กันครับ เครื่องยอดฮิตอยู่แล้วครับกับเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี และเครื่อง เจ โอ เจ็ด ดี ครับ เก้าห้า ก็ฮิตเหมือนกันครับ ไปอู่ไหนครับแต่เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ครับเนื่องจากเป็นเครื่องยอดฮิตครับประหยัดน้ำมัน แล้วก็ความแรงของเขานี่ใช้ได้เลยครับ นี่ ก็มีสาวญี่ปุ่นบอกทางเลยครับ ช่วงนี้ก็จะนานหน่อยครับเนื่องจากมีเบิร์มด้วยครับต้องแต่งเบิร์มครับ นี่ครับก็ใส่ก็ประมาณเอ่อ ห้าตักครับแบบอุ้มๆครับ บุงกีใหญ่ห้าฟันครับ ความเร็วของเขาครับจับสาวมาร์คทีของเราก็เร็วปื๊ดป๊าดอยู่เหมือนเดิมครับ ไฟฟ้าเต็มครับคันนี้ นี่ครับทีมงานก็จะมาจอดรอประมาณนี้เลย นี่ครับ ให้วิ่งสี่คันครับถ้าวิ่งคันนี้จะวุ่นวายเกินไป สละรถตัวเองครับมาขับรถไถแทนครับ ไปแล้วครับเจ้าเจ็ดอีของเรา ออกแบบนิ่มๆครับ นี่ครับ ขึ้นแบบนิ่มๆครับ สำหรับคลิปนี้ครับลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากไลค์แชร์ช่องรถส่วนด้วยครับ สวัสดีครับ